เครื่องพ่นฆ่าเชื้อ ที่กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ มีปัญหาเกี่ยวกับการ พ่นแล้วพ่นไม่ออก
夜遅くまであなたが恋
เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ช่วงที่แกะนี่ก็มาฟังเพลงกัน
涙を拭いて
รอกันก่อนครับ
Yeah. 夜遅くまであなたが恋涙を拭いても溢れ続ける。 I miss you 夢の中でも I need you いつまでも一つ一つあなたの仕草が消えていくよ。一つ一つ私の涙で消えていくよ。 Oh no. Yeah. 夜遅くまであなたが恋涙を拭いても溢れ続ける。 I miss you 夢の中でも I need you いつまでも Oh no. Oh no. 一つ一つあなたの仕草が消えて
ครับ เรียบร้อยตอนนี้ถอดออกมา
夜遅くまで
อันนี้ผมจะ ให้ดูรอยแตก
あなたが恋
ของเกลียว รอยแตกของเกลียวตัวนี้สำหรับใส่ กระบอกน้ำนะ
涙を拭いて
รอยแตก
も
เอา
溢れ続ける。
ชัดๆดูตรงลูกศรนะครับ เดี๋ยวจะมีลูกศรที่ดู นี่ครับคือรอยแตก
I miss you
พอรอยแตกตรงนี้แตกพอเกลียวแตกนี่มันจะทำให้ลมรั่ว
夢の中でも
ลมมันออกมาช่วงจังหวะที่มันปั๊มให้น้ำ หรือแอลกอฮอล์ที่อยู่ในกระบอกขึ้นมา เช็คดูมอเตอร์ตัวนี้มันเป่านะครับ เป่าอัดลมเข้าไป เป่าอัดลมเข้าไปที่กระบอกน้ำ แล้วก็ดันน้ำขึ้นมา อันนี้ตัวมอเตอร์ใช้งานได้ปกติ ทีนี้มาดูวิธีการแก้นะครับ ดูวิธีการแก้ผมใช้เทป พันไปตรงรอยที่ร้าวที่ ให้ดูเมื่อสักครู่ เทปพันให้ล่อกันลมออกนั่นเอง
夜遅くまで
คือประเด็นของมันก็คือตัวพ่นตัวนี้มันใช้ระบบลมอัด
あなたが恋
ถ้าเกิดว่ามีรอยรั่วของลมออกไป
涙を
ตรงจุดใดจุดหนึ่งมันจะทำให้
拭いて
อัดน้ำไม่ขึ้น
溢れ続ける。
พออัดน้ำไม่ขึ้นปุ๊บมันก็จะพ่นไม่ออก
I miss you
ลองดูนะครับผมใช้เทปพัน
夢の
เทปทั่วไปเทปไอ้
中でも
พันสายไฟหรือเทปอะไรก็ได้รออะไรก็ได้ที่เอามาอุดไม่ให้มันอากาศมันออก ไม่ให้ลมมันออก ก็ลองดูนะครับผมต่อเข้าไปแล้ว ดันให้แน่นทุกจุดพยายามเน้น ใส่ให้แน่นอย่าให้ลมมันออกได้ ต่อกัน ข้างในเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ไม่ต้องหมุนแน่นนะครับตรงนี้ที่ไอ้ที่แตกที่ผมทำแตกนี่ก็เพราะผมหมุนแน่นนั่นเอง หมุนแน่นเกินไปทำให้เกลียวด้านในมันแตก เดี๋ยวลองพ่นให้ดู มองเห็นไหมครับ อันนี้คือต้องขยับเพราะว่าถ้าเกิดว่าหมุนแรงถ้าเกิดรอยร้าวมันเพิ่มมาลมมันออกมันก็จะไม่พ่นอันนี้ถ้าหมุนให้เข้าพอดีมันก็ออกแล้วครับ ออกแล้ว เห็นไหม ถ้าขยับปุ๊บมันก็จะไม่ออก
夜遅くまであなたが恋涙を拭いても溢れ続ける。 I miss you 夢の中でも I need you いつまでも。
เหมือนเดิมครับอย่าหมุนแน่นเกินไปเอาแค่พอดีพอดีแต่ตัวนี้ของผมมันมีปัญหาแล้วก็ต้องหมุนให้เข้าจังหวะของมันไม่งั้นมันพ่นไม่ออก เห็นไหมครับ
夜遅くまで
นี่ชัดเจน
あなたが恋
โอเค
涙を
ง่ายๆครับตัวนี้
拭いて
มันเป็นระบบลม
も溢れ続ける。
ถ้าพ่นไม่ออก ใช้ไปแล้วอยู่ๆพ่นไม่ออก หารอยรั่วให้เจอครับ
I miss you
แล้วก็แก้ไขตรงจุดที่อากาศมันออกที่มันรั่ว
夢の中でも
รับรองกลับมาใช้งานต่อได้แน่นอน
いつまでも
แต่ถ้าเป็นปัญหาตรงจุดอื่นก็ ทักทายกันเข้ามาถามได้ครับ
あなたの仕草が消えて
เรียบร้อยให้ดูเทปที่ผมใช้แก้ไขปัญหา บางเครื่องอาจจะไปรั่วที่ตรงจุดอื่นก็ต้องไล่เช็คกันดูว่าลมมัน ไปรั่วตรงไหน อันนี้ก็คือขั้นตอนประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวจะประกอบแล้วจะมาเทสให้ดูอีกครั้ง ช่วงจังหวะรอเช็คให้เรียบร้อยสายเผื่อมีอะไรทับมี เวลาใส่จะโดนทับขาดไหม ให้อยู่เรียบร้อยฟังเพลงกันต่อครับเดี๋ยวค่อยมาดูผลงาน
Yeah. 夜遅くまであなたが恋涙を拭いても溢れ続ける。 I miss you 夢の中でも I need you いつまでも一つ一つあなたの仕草が消えていくよ。一つ一つ私の涙で消えていくよ。 Oh no。 Yeah. 夜遅くまであなたが恋涙を拭いても溢れ続ける。 I miss you 夢の中でも I need you いつまでも Oh no。
Oh no. 一つ一つあなたの仕草が消えていくよ。一つ一つ私の Oh no Oh no 一つ一つあなたの仕草が消えていくよ。一つ一つ私の涙で消えていくよ。 Oh no Oh no.